รักไหมรักไหม
เมาฉ่ำยำบันเทิง เอาละจ้าทุกคนขาเมาส์ขาเผือกมามุงด่วนๆค่ะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อจู่ๆสาวพราวฟ้าเสี่ยโบ๊ท unfollow กัน แถมฝ่ายหญิงออกมาฟาดเผ็ด อย่าให้ทะเบียนสมรสต้องทำงานซะด้วย ไม่รู้ว่าสื่อถึงใครหรือเปล่า เรียกว่านาทีนี้ไม่มีอะไรร้อนแรงไปกว่าข่าวช็อกร้อนชา สะเทือนขาเตียงของคู่รักพราวฟ้าการัญชิดาและสามีเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์โปรโมเตอร์มวยชื่อดังของเมืองไทย ซึ่งมักจะควงหวานกันไปเที่ยวอยู่ตลอดตลอด ก่อนจะมีสัญญาณให้สงสัยว่าความรักของทั้งคู่ที่เคยหวานชื่น อาจกำลังเจออุปสรรคซะแล้ว เพราะล่าสุดสาวพราวฟ้าออกมาแชร์โพสต์ตัดพ้อผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวรัวๆว่าพรข้อสุดท้ายที่อยากขอ คือขอให้ตัวฉันอย่าเสียใจเพราะใครอีกเลย และแคปภาพจาก ไอ จี สามี ลงสตอรี่ ไอ จี พร้อมฟาดเดือดว่าใครที่ยังไม่ทราบก็โปรดทราบด้วยว่าเขาแต่งงานแล้ว แถมยังโพสต์ภาพคู่ที่ถือทะเบียนสมรสกันอย่างชื่นมื่น พร้อมข้อความฟาดแรงว่าอย่าให้ทะเบียนสมรสต้องทำงาน ไม่เพียงแค่นั้น เมื่อเช็คไปที่ ไอ จี ของทั้งคู่ทำเอาหลายคนช็อกหนัก งงเป็นไก่ตาแตกกันเลยค่ะ เมื่อพบว่าทั้งพราวฟ้าและเสี่ยโบ๊ทต่างก็เลิกติดตาม ไอ จี กันไปแล้ว แต่ทั้งสองคนยังไม่ได้ลบรูปคู่ออกไป เรียกว่าเมื่อเผยแพร่ภาพออกไป ก็ทำเอาบรรดาชาวเน็ตต่อมสงสัยกระตุกหนักมาก ว่าเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่กันแน่ จะมีเรื่องมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง จนทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่กำลังสั่นคลอนหรือเปล่า ท่ามกลางแฟนคลับของทั้งคู่เริ่มใจคอไม่ดีแล้ว แหกคอมเมนต์แสดงความเป็นห่วงเป็นห่วงสนั่น ไอ จี ค่ะ งานนี้เสี่ยโบ๊ทไม่ปล่อยให้ชาวเน็ตและแฟนๆสงสัยนานว่ารักล่มจริงไหม โดยเจ้าตัวได้เข้าไปคอมเมนต์รูปคู่พราวฟ้าว่ารักเมียคนเดียวครับ แถมยังตอกย้ำว่าทั้งคู่ยังรักกันดี ด้วยการเคลื่อนไหวโพสต์ ไอ จี Story อัปเดตความสัมพันธ์กับภรรยาให้คนที่กำลังรอฟังอยู่ ซึ่งโพสต์ว่าเออ รู้นะกำลังรอให้โพสต์สตอรี่อ่ะ ไม่มีอะไรนะทุกคน สบายใจได้ รักกันดี เดี๋ยวคืนนี้จะทำลูกซะหน่อย พร้อมออกมาเคลียร์ประเด็นดราม่าโชว์หวานกลางติ๊กต็อกอีกด้วย เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยค่ะ
สยบประเด็นดราม่า อะไรครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นวันนี้คนมาติดตามใน ไอ จี ผมเพิ่มขึ้นประมาณ สามพัน คน คุณทำไม
แต่คนที่จะ inbox มาเด็ก login ไว้ละ
login ไว้ login ไว้ว่ายังไงบ้าง
เห็นหมด
เห็นหมดเลยมีคน inbox ด้วยเหรอ ไม่มีเหรอไม่มีมั้งเราคิดไปเองหรือเปล่า ฮะ คิดไปเองหรือเปล่า รักไหมรักไหม
ส่งข่าวได้
รักไหมรักไหม
เสมอ
รักไหม
รักศูนย์เปอร์เซ็นต์
แล้วศูนย์เปอร์เซ็นต์เพราะอะไร อ่ะหอมหน่อยหนึ่งทีโอเคไหม
ไม่ค่ะ
จบประเด็นดราม่าครับ
เรียกได้ว่าเสี่ยโบ๊ทก็ออกมาตอบชัดแล้วนะคะว่า ความรักกับสาวพราวฟ้ายังรักกันดี แถมมีข่าวดีรอลุ้น baby ตามมาด้วย แฟนๆสบายใจกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ